2.5 ตันกันไปบ่อยแล้วรอบนี้มาดูเจ้าตัว 3 ตันที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมประมาณ 500 กิโลกรัมที่ capacity ที่เพิ่มขึ้นเนาะแต่เหล็กมันหนาขึ้นหลายหลายมิลเลยเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าลูกค้าอยากได้ความแข็งแรงทนทานนะครับผมเพิ่มตังค์อีกนิดเดียวเอาตัวหนาๆแน่นๆไปเลยไม่มีคานคดคานงอแน่นอนกระทงกระทืบกระโดดยังไงก็ไม่งอแน่นอนนะครับผม ก็ว่าไปนู่นแต่ถ้าไปใช้ผิดนี่งอนะไปงัดของ 5 ตันเนี่ยอัดแบบไม่งอละไอ้ปั๊มแตกก่อนนะครับผมก็เคสนี้เป็นเคสลูกค้าใหม่อีกแล้วเช่นเดียวกันครับผมอ๋ออันนี้คุยกันมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วก็สักอาทิตย์หนึ่งได้ทำใบเสนอราคาไปคุยเรื่องสเปคไปนะครับสุดท้ายลูกค้าก็กลับมา confirm จัดส่งนะครับผมรหัสรุ่นนี้ก็คือ BF30685PU เนี่ยผมบอกแล้วว่า 685 เนี่ย มันเป็นรุ่นยอดนิยมเนาะก็อย่างดูจาก รูปภาพได้ก็จะมีทีมงานเราไปจัดส่งก็จะใส่เสื้อ Multi-X รถ Multi-X นะครับไปจัดส่งให้กับลูกค้าลูกค้าก็เช็คนะครับผมว่าตรงกับสเปคไหมทุกอย่างตรงไหมนะผมใบรับประกันติดไหมนะฮะแล้วก็เอกสารทุกอย่างโอเคนะถ้าโอเคก็มีการจ่ายเงินจ่ายทองกันมาแค่นั้นนะครับผมเวลาเราตามหาเรื่องประกันเนาะเวลามีปัญหาอย่างเงี้ยแจ้งเข้ามาชื่อบริษัทเข้ามาเราก็จะได้หาเจอว่าลูกค้า ชื่ออะไรซื้อไปวันไหนอยู่ในประกันเราก็จะได้จัดการให้นะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับผมเรามี2สาขาเนาะก็กรุงเทพและ ปริมณฑลนะครับผมสมาคมชาวปากใต้ก็ไปทางนั้นได้นะตรงนั้นจะเป็นคลาส3เป็นรถลากพาเลทรถ stacker รถไฟฟ้านะฮะหรือถ้าลูกค้า เป็นต้องการใหญ่ๆโตๆ full option นะครับผมก็ไปที่บางนาตราดกม.18 ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนั้นจะ full option มากเลยตรงข้ามศูนย์ซูบารุติดริมถนนใหญ่ไปถึงจะเห็นเลยครับ ไปอยู่ทั้งวันกันก็ได้ครับผมเลือกได้เลยมือหนึ่งมือสองก็มีให้เลือกครับลอง อยากไปดูการทำงานของช่างนะครับหรืออยากไปช่วยช่างซ่อมก็ไปได้เลยครับตรงนั้นพร้อมครับผมขอบคุณครับ